เรามาดูคำถามที่ว่าสองบวกสองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ สองบวกสองคูณสองเท่ากับหกไหม หรือว่าเท่ากับแปด เป็นหกก็ได้ อาจจะเป็นแปดก็ได้ แต่จริงๆแล้วสองบวกสองคูณสองเท่ากับหกครับ ทำไมสองบวกสองคูณสองเท่ากับหก เพราะว่าเราต้องใช้กฎ Pemdas และวันนี้เราจะมาดูเรื่องของ Pemdas กัน Pemdas คือตัวย่อของคำว่า Parenthesis Exponent Multiply Divide Add และ Subtract Parenthesis ก็คือวงเล็บ Exponent คือเลขยกกำลัง เช่นอะไรก็ตาม ยกกำลังสอง ยกกำลังสาม ยกกำลังสี่ Multiply คือการคูณ Divide คือการหาร Add คือการบวก และ Subtract ก็คือการลบ Pemdas นี่มันเป็นกฎที่ว่าเราจะต้องทำอะไรก่อน ถ้าเราเจอคำถาม อย่างเช่น ที่ถามไปแล้ว สองบวกสองคูณสอง ในที่นี้อะไรต้องมาก่อนครับ วงเล็บต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ตามด้วยเลขยกกำลัง ถ้าไม่มีเลขยกกำลังก็ให้ทำคูณ ถ้าไม่มีคูณให้ทำหาร แล้วก็บวก แล้วก็ลบ ในที่นี้ สองบวกสองคูณสอง เราจะต้องทำตัวคูณก่อน เพราะว่าคูณ ลำดับการคูณมันมาก่อนลำดับการบวก ลำดับการคูณอยู่ที่ลำดับสาม ลำดับการบวกอยู่ที่ลำดับที่ห้า ฉะนั้นคูณมาก่อน สองคูณสองได้สี่ ให้เราเขียนที่เหลือไป สองบวกสี่ได้หก นั่นเองครับ ให้เราดูตัวอย่าง เจ็ดสิบแปด หาร สิบสาม บวกด้วย ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง ในวงเล็บ แล้วคูณด้วยห้า ในที่นี้เราจะต้องทำอะไรก่อน ตามหลัก Pemdas แล้ว เราจะต้องทำตัว P ก่อน หรือ parentheses หรือเป็นวงเล็บ วิธีการทำก็ง่ายๆครับ ให้เราขีดเส้นใต้ตัวที่เราจะมาบวกลบคูณหาร แล้วก็ให้เขียนผลลัพธ์ลงไปข้างใต้ ยี่สิบสี่ ลบ สิบสอง เท่ากับ สิบสอง เสร็จแล้วก็ให้เราเขียนทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิม คูณห้า สิบสาม หารด้วย เจ็ดสิบแปด ต่อไปให้เราทำอะไรครับ ให้ดู P มีวงเล็บเหลือไหม ไม่มีแล้ว ไม่มีก็ให้ดู E exponent หรือว่าเลขยกกำลังมีไหม ไม่มี ต่อไปให้เราดู multiply มีเลขคูณไหม มี ถ้ามีเลขคูณก็ให้ทำเลขคูณก่อน สิบสองคูณห้า สิบสอง ห้าได้หกสิบ เราก็เขียนทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิม ทีนี้เราจะทำอะไรก่อนครับ มีวงเล็บไหมไม่มีเลขยกกำลังไม่มี คูณกันไม่มี มีหาร มี divide เจ็ดสิบแปด หารด้วย สิบสาม ได้ หก พอดี เราก็เขียนที่เหลือไป หก บวก หกสิบ ก็จะเท่ากับ หกสิบหก ครับ ตัวอย่างต่อไป สอง ยกกำลังสาม หารด้วยในวงเล็บ เจ็ด หาร เจ็ด หาร แปด ในที่นี้เราต้องทำอะไรก่อน Pemdas เราต้องทำ P ก่อน P ก็คือ parenthesis หรือว่าวงเล็บ ก็ให้เราดูในวงเล็บ แต่ในวงเล็บเนี่ยเรามีอยู่ สาม ตัว เราจะทำตัวไหนก่อนครับ ทั้งคู่เลยมันเป็นหาร หารทั้งคู่เลย เราจะทำตัวไหนก่อนดี ตามหลัก Pemdas เราจะต้องทำจากซ้ายมาก่อน ซ้ายไปขวาเสมอ ถ้าสัญลักษณ์มันเหมือนกัน ฉะนั้นก็ให้เราทำ เจ็ด หาร เจ็ด ก่อน เจ็ด หาร เจ็ด เท่ากับ หนึ่ง แล้วก็เขียนทุกอย่างกลับเข้าไปเหมือนเดิม อ่า ต่อไปให้เราทำอะไรก่อนครับ เรายังมีวงเล็บอยู่ก็ให้ทำสิ่งที่มันเหลืออยู่ในวงเล็บให้เรียบร้อย ขีดเส้นใต้สิ่งที่เราจะทำลงไป หนึ่ง หาร แปด เท่ากับ หนึ่งส่วนแปด เขียนทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิม ต่อไปทำอะไรต่อ ก็ให้ทำ exponent ต่อ exponent ก็คือเลขยกกำลัง สอง ยกกำลังสาม เท่ากับ สอง คูณ สอง คูณ สอง สอง คูณ สอง ได้ สี่ สี่ คูณ สอง ได้ แปด เท่ากับ แปด หารด้วย หนึ่งส่วนแปด การหารเศษส่วนทำได้ด้วยการ keep เก็บไว้ change เปลี่ยนสัญลักษณ์ แล้วก็ flip สลับมันขึ้นมา แปด คูณ แปด เท่ากับ หกสิบสี่ ครับ ต่อไปให้เรามาดูตัวอย่างนี้ ลอง pause วิดีโอลองทำดูเองก่อน เราจะทำอะไรก่อน ก่อนอื่นให้เราทำสิ่งที่มันอยู่ในวงเล็บให้เรียบร้อย ในวงเล็บมีอยู่สองตัว สาม ยกกำลังสองคูณสอง ต้องทำเลขยกกำลังก่อนคูณ เลขยกกำลัง สาม ยกกำลังสอง เท่ากับ สาม คูณ สาม เท่ากับ เก้า เขียนทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิม ต่อไปก็ให้ทำในวงเล็บ เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด ขั้นตอนต่อไปก็ให้เราทำเลขยกกำลัง หกกำลังสองเท่ากับสามสิบหก เขียนทุกอย่างกลับเข้าไปให้เหมือนเดิม ต่อไปให้เราทำเลขคูณ สามคูณสิบแปด ลบสามนะ ลบสาม คูณสิบแปด เท่ากับติดลบห้าสิบสี่ เขียนทุกอย่างกลับไปให้เหมือนเดิม ลบกับบวก ทำซ้ายไปขวาก่อน สามสิบหก ลบห้าสิบสี่ เท่ากับลบสิบแปด บวกห้า และลบสิบแปด บวกห้า เท่ากับลบสิบสามครับ ตัวอย่างต่อไป ดูแล้วเหมือนเลขง่ายๆ แต่ตัวอย่างนี้เป็นเลขที่มัน advance มาก เราอาจจะยังไม่พูดถึงมันมากนัก แต่ถ้าเราใช้ Pemdas กับโจทย์อันนี้ เราจะได้คำตอบที่ผิดนะครับ ถ้าเราตาม Pemdas เราต้องทำหนึ่งบวกสองก่อนเท่ากับสาม สามคูณสอง หารด้วยหก ถ้าเราทำตาม Pemdas ต้องซ้ายไปขวา หกหารสองเท่ากับสาม และสามคูณสามเท่ากับเก้า ซึ่งนี่มันเป็นคำตอบที่ผิด ผิดยังไงลองมาดูกัน วิธีที่ถูกก็คือหกหารด้วยสอง หนึ่งบวกสองก็คือสาม ก็ให้เราเขียนไป สองคูณสาม แต่ว่าตามหลักของคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย ตัวนี้สองคูณสามตัวนี้เนี่ย มันเป็นตัวที่เราเรียกว่าตัวพจน์ มันคือหนึ่งพจน์ ซึ่งสองเราจะเรียกว่า coefficient หรือภาษาไทยพูดว่าค่าสัมประสิทธิ์ สามคือ constant หรือค่าคงที่ สองคูณสามถ้าเขียนอย่างนี้มันหมายความว่ามันคือตัวเดียว ตัวเดียวกันมันคือหก แต่เราแยกตัวประกอบมันออกมา ฉะนั้นเราจะเอาตัวประกอบของสามเนี่ยไปหารกับหกไม่ได้ เราต้องทำพจน์พจน์นี้ให้เสร็จก่อน ซึ่งสองคูณสามก็คือหก และหกหารหกก็คือหนึ่งครับ มันจะแตกต่างกับตัวอย่างที่ว่า ถ้าเราหกหารสองคูณหนึ่งส่วนสองอ่าคูณหนึ่งบวกสอง ถ้าเราทำอย่างนี้คำตอบจะออกมาไม่เหมือนเดิม หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม หกหารสองเท่ากับสาม สามคูณสามเท่ากับเก้าครับ เราต้องระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ และหวังว่าคราวหน้าเราจะมีบทเรียนเกี่ยวกับพจน์หรือว่า term ตามหลักของคณิตศาสตร์ครับ